จะเป็นยังไงถ้าเราจับดาบพิฆาตอสูรมาอยู่ในเกม Dress to Impress ใน Roblox อะไรก็ต้องขอกล่าวสวัสดีเพื่อนๆทุกคนด้วยนะคะ โอเคในตอนนี้นะคะ เราอยู่ในธีมของ Your Culture นะคะ หรือว่าวัฒนธรรมของคุณ ซึ่งวัฒนธรรมของดิฉันหน้าตาแบบนี้คืออะไรคะ โอ้คนญี่ปุ่น <laughs> โอ้ไม่ใช่นะคะ แต่เราก็สามารถแต่งได้ไง โอเคเราแต่งเป็นเซนอิสึนะคะ ในลุคแบบว่าเออ น่ารักน่าชังแบบนี้นะคะ โอเคเราจะเลือกผิวนะคะ เป็นแบบขาวๆเลย ให้เขารู้ว่าเราเนี่ยญี่ปุ่นตัวจริงค่ะ เอ๊ะเดี๋ยวนะ เดี๋ยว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 ถ้ามันขาวแบบนี้แต่งหน้าขาวมันก็จะมองไม่เห็นหน้าว่าหน้าขาวอะดิ เราต้องปรับสีผิวนิดนึงให้มันคล้ำลงนิดนึงนะคะ แบบนี้นี่คล้ำแล้วเหรอ นี่เรียกว่าคล้ำแล้วใช่ไหม <laughs> โอเค มาในส่วนของทรงผมนะคะ พี่อันคิดว่าทรงผมที่มันคล้ายที่สุดก็น่าจะเป็นแบบว่า อ่า มวยผมสองอัน อันนี้นะ นี่นี่นี่อันนี้ อันนี้นี่ แล้วก็ผมสีเหลืองเหลืองไปเลยนะคะ แบบนี้ อุ้ย เซนอิสุนี่แอบเซ็กซี่นะคะเนี่ยจะว่าไป โอเค โอเค เอาผมเหลืองประมาณนี้เลยนะคะ ต่อไปเนี่ยก็ถึงในคราวของการแต่งหน้าแล้วนะคะ ซึ่งเอาดีๆ เอาดีๆ หน้าใหม่มาสวยมาก แต่ดิฉันแต่งยังไง ดิฉันแต่งแบบนี้ค่ะ โอ้ my god เออ เราก็เลือกสีขาวๆ แล้วก็แก้มแดงๆ อันไหนดี อุ้ยอันนี้ อันนี้ อันนี้ได้นะ ว้าย ไม่ใช่ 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 ตาหัวใจนี่เกินไปนะคะ แล้วก็หน้าขาวๆแบบนี้เลยค่ะ ปัดแป้งแบบเยอะมาก แล้วก็ปากสีแดงตุยๆแบบนี้เลย แดงแบบแดงไม่สนใครเลยนะคะ เลือกคิ้วแล้วก็เลือกดวงตาแบบเบลกรุ๊ป <laughs> โอ้เซนอิสึของเรานะคะอุ้ยต้องรีบแต่งตัวนะคะ จะได้รีบไปหาเนสโกะจังเออ โอเค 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 ตาอันนี้แหละเบลเบลแบบนี้เลยนะคะ ขออภัยในความเสียงแหบด้วยนะทุกคนยังไม่หายเลยอะงงมากหวัดลงคอ โอเค นี่ค่ะรองเท้าก็เลือกเป็นอันนี้เลยนะคะ นี่เลิศแม่มามามาปรับสีกันนะคะ เป็นสีแบบว่าออกแบบอ่าเนื้อเนื้อหน่อยนึงนะคะ แล้วก็อันนี้ก็เช่นเดียวกันนะคะ จะปรับเป็นแบบว่าให้มันเข้ากับสีชุดเนาะ ก็จะออกแบบเหลืองๆส้มๆแบบนี้ โอ้เลิศเลิศเลิศเราจะใส่อะไรอีกดีอะทุกคนเพื่อเพิ่มความเป็นเอกลักษณ์นี่อุ้ยใส่พัดดีกว่านะคะเออเลิศเลิศเลิศโอเคโอเค เดี๋ยวเราปรับสีพัดให้มันเข้ากับตัวเราสักหน่อยนะคะ ประมาณนี้ก็น่าจะได้อยู่เว้ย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 ถึงแม้ว่าคนอื่นจะไม่รู้ว่าเราคือเซนอิสึแต่เขาก็รู้แน่นอนว่าเราคือคนญี่ปุ่น เอ๊ะ หรือคนจีน <laughs> เออไม่แน่ใจเหมือนกัน อุ้ยอุ้ยเดี๋ยวต่อคิวก่อนนะคะ เดี๋ยวดิฉันจะทำเล็บนะคะทุกคน อุ้ยเอาไม่ได้สิ เซนอิสึเสียงแบบนี้เหรอคะ ไม่ได้ไหมอ๋อเดี๋ยวผมจะไปทำเล็บนะครับ อ๋อ ก็จะได้เป็นประมาณนี้เลยนะคะสำหรับเซริสึในลุคของอ่าลุคของอะไรสักอย่างหนึ่งนะคะโอเคอุ้ยอุ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเราเกือบลืมไปเลยว่าเราเนี่ยจะใส่โบสักกันหน่อยนึงนะคะเพิ่มความแบวกรูปนี่ อ่าปรับเป็นสีส้มๆนะคะแล้วเดี๋ยวเราเดินไปที่ วี ไอ พี กันดีกว่าเพราะว่าอะไรเพราะว่าตรงนี้คนมันพลุกพล่านนะคะอืมอยู่โซน วี ไอ พี ก็เหมาะกับคนสวยๆแบบเรานะคะปรับให้มันสีส้มเข้มนิดนึง finish look ก็จะประมาณนี้เลยนะคะและแล้วก็ถึงเวลาแฟชั่นโชว์โอ้โห โอ้โหมาซะอียิปต์เลยนะคะอุ้ยเอาดีๆแต่งเป็นอียิปต์คือสวยอะให้แบบสี่ดาวไปเลยค่ะโอ้โหสวยมากเลยอะชอบแต่คือเราก็แบบไม่แพ้ปะก็ไม่แพ้ปะตัวแทนของญี่ปุ่นหรือจีนหรืออะไรผสมผสานกันไปหมดนะคะไม่รู้เหมือนกัน <laughs> อ๋อก็จะได้เป็นประมาณนี้รสรสปังๆอ่ะโล นี่คืออะไรคืออะไรเม็กซิโกป้าหรือว่ายังไงโอ้ใช่ด้วยเม็กซิโกนะคะเออปัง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 โอ้โหให้ไปเลยค่ะอ่ะสามดาวก็แล้วกันและผู้ชนะนั่นก็คืออู้เราได้ที่สองด้วยนะคะเนี่ยมาในธีมที่สองนะคะ Favorite Color ดิฉันคิดว่าดิฉันจะเลือกเป็นอิโนสุเกะเลยค่ะเออเพราะว่าเขาแบบว่าผมก็เป็นแบบสีน้ำเงินใช่ปะและเสื้อก็เป็นสีฟ้าอะไรอย่างเงี้ยเออก็สีโปรดของฉันคือสีฟ้าค่ะทุกคนโอเคเราจะเลือกเป็นเสื้อตัวนี้เลยนะคะลายก็จะเป็นฟ้าแบบเอ้ยต้องอ่อนๆหน่อยเอออันนี้เหมือนมากเหมือนสุดอะไรสุดแล้วก็ใส่กระโปรงยาวแบบนี้ดีแบบอุ้ยเลิศนะอุ้ยเลิศเออเออสวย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 เดี๋ยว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 ดิฉันนะคะจะทำการอู้ ถ้าเกิดเป็นแบบนี้มันสวยไหมอะทุกคนแต่ว่ามันไม่เหมือนป้าคือในต้นฉบับเขาจะเป็นแบบเหมือนอ่าเป็นแขนสั้นนะคะโอเคเราเลือกมาแค่กระโปรงนะคะแล้วก็มาเลือกเสื้อตัวนี้ดีกว่ามันจะได้แบบว่าเหมือนที่สุดก็จะได้เป็นลุคประมาณนี้เลยนะคะโอ้แล้วที่สำคัญคือโบค่ะนี่คือดิฉันเนี่ยหาแบบว่าลุคที่ใส่โบอันนี้ได้แล้วนะคะอิโนสุเกะนั่นเองค่ะเออโบเขาก็จะสีเข้มๆหน่อยแบบนี้เลยนะคะอุ้ยเลิศอะอุ้ยชุดนี้เลิศชุดนี้ปังปัวยืนหนึ่งมาโอเคทรงผมนะคะเราจะเลือกเป็นแบบว่าผมสั้นแบบนี้ก็แล้วกันนะคะนี่เลือกเป็นสีดำไปเลยนะคะเสร็จปุ๊บเนี่ยเราก็จะมาเลือกจะงอยผมแบบนี้นะคะเป็นสีน้ำเงินเธอเป็นไงสวยแน่นอนบอกเลยว่าปังบอกเลยว่าเลิศโอเคเราจะก๊อปปี้สีนี้ไว้ด้วยนะคะเพราะว่าเราจะผสมสักหน่อยแบบนี้เออเลิศนะเห็นป้าส วย favorite color ส่วนใหญ่จะเลือกเป็นสีอะไรกัน สีครีม สีชมพู สีดำอะไรอย่างงี้ป่ะ เรามาแบบแหวกเลยอะเรามาสีฟ้าไปเลยค่ะ โอเค ส่วนต่อไปก็ต้องแต่งหน้าขาวๆเช่นเดียวกันเลยนะคะแต่ความจริงอะอิโนสุเกะไม่ได้แต่งหน้าขาวอะในลุคที่พี่อันแบบเลือกมา แต่ก็อ่ะแต่งไปก่อนก็แล้วกันนะคะ มันจะได้เหมือนเพื่อนหน่อยไงเออโอ้โห ดวงตา ดวงตาคือหน้าต่างของหัวใจในการขอเลือกตาแบบแบวๆหน่อยได้ไหม หรือว่าเราแต่งให้อิโนสุเกะแบบว่าสวยๆไปเลยดีอะไม่ต้องมาแนวแบบว่าแนวแบบ funny แนวฮาแนวตลกเออแนว funny เฉยอะไรกันครับเนี่ยโอเค โอ้เอาดีๆคือแบบตาไหนก็สวยไปหมดเลยอันนี้เลือกสีได้ไหมเอ้ยอันนี้เลือกได้เว้ยเออเอาอันนี้เลยนะคะอืม <laughs> เราจะเอาหน้าขาวแบบนี้จริงดิเอาไงดีทุกคนหรือว่าเราจะเอาให้น้องสวยดีอะหรือว่าหน้าขาวแบบนี้ดียังไงดีสิยังไงดีดิฉันดิฉันดิฉันขอขอให้น้องสวยแล้วกันขอให้น้องสวยเออโอ้โหเบลกรูอิโนสุเกะเอ่อตอนนี้ดิฉันคิดว่ามันแบบอุ๊ยอันนี้ได้เลยเนี่ยโอ้โหกำลังจะบอกว่ารู้สึกว่ามันโปเกินไปนะคะหาอะไรใส่แบบนี้อุ๊ยปังปังคือใส่อันนี้แล้วคือแบบดีเลยอะผสมร่างกันแล้วแบบดีดื้อดื้อสุดดื้อสุดอะไรสุดโอเคใส่รองเท้าสักหน่อยนะคะรองเท้าเป็นลายได้ไหมไม่ได้หรอโอเคโอเคไม่เป็นไรนะเดี๋ยวเราเลือกสีให้น้องแบบว่าเข้มๆหน่อยก็แล้วกันนะคะส่วนตรงนี้ก็เข้มด้วยเช่นเดียวกันแบบนี้วิเอาดีๆปังนะสีโปรดของฉันคือสีฟ้าค่ะ <laughs> อุ๊ยมีคนเลือกสีเขียวด้วยว่ะหรือว่าเราจะเป็นแบบแขนยาวดีอะทุกคนอันไหนสวยกว่า แต่ถ้าแขนยาวมันก็จะไม่ตรงธีมปะมันจะไม่เหมือนธีมเท่าไหร่แต่ก็สวยดีนะแขนยาวอะเอาดีๆเอาไงดีอะทุกคนไม่เอาดีกว่าเนาะ ไม่เอาดีกว่าเอาให้มันแบบเหมือนที่สุดก็จะได้เป็นลุคประมาณนี้เลยนะคะเลิศๆปังๆมามามาทำเล็บสักหน่อยดีกว่าเดี๋ยวกฆ่าเวลา <laughs> เวลามันเหลือแกก็คนสวยอะเนาะแต่งอะไรก็สวยแต่งนิดหน่อยก็สวยแล้วว่ะโอ้เวลามันเหลือค่ะเออก็จะได้เป็นลุคประมาณนี้เออเราคิดว่ามันโล่งไปนิดนึงอะทุกคนนี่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 ถือพัดสักหน่อยดีกว่านะคะเออให้มันแบบว่าแบบมีอะไรนิดนึงนะคะเติมพัดให้น้องถือสักหน่อยเพราะว่าชุดมันก็แอบแบบโล่งไปนิดนึงแต่พอถือพัดแล้วเป็นไงสวยดูแบบตรงคอนเซปต์และแล้วก็ถึงเวลาแฟชั่นโชว์แล้วดิค่ะโอ้โห favorite color ของเธอมาแนวแบบว่าชมพูอ่อนๆยีนอ่อนๆโอ้โหสวยสุดอะไรสุดให้สามดาวไปเลยค่ะโอ้โห เป็นไงน้องชมพูชานมนะคะคนนี้ไม่ใช่ชมพูนมเย็นสิมาชมพูชานมอะไรเหรอโอ้ยให้สามดาวไปเลยค่ะอ่าโลดอ่ะปังปะล่ะเอาดีๆเอาดีๆปังกว่านี้ไม่มีอีกแล้วนะคะนี่เป็นไงเป็นไงเออมาแบบว่าสีฟ้าสีน้ำเงินลดโลดและผู้ชนะนั่นก็คืออู้ อู้ไม่คาดหวังเลยนะได้เอาที <laughs> โอ้ยที่หนึ่งเลย มาค่ะธีมสุดท้ายนะคะ เราจะแต่งเป็นทันจิโร่เลยค่ะ มาในธีมของแบบว่านิทานพื้นบ้านอะไรแบบนี้นะ ซึ่งมันก็ได้อยู่นะ นิทานพื้นบ้านมันก็ได้อยู่นะแต่ว่าเราคิดว่าเราจะแต่งทันจิโร่ในแบบในแบบในแบบสไตล์เราอะทุกคน เพราะไม่งั้นมันก็จะคล้ายๆกับสองลุคแรกนะคะ เราจะแบบว่ามา adapt ให้มันดูเป็นแบบญี่ปุ่นละกัน ดูเหมือนชุดญี่ปุ่นที่สุด ญี่ปุ่นแบบสมัยก่อนอะไรอย่างเงี้ยเนาะ แต่ว่าเป็นในสไตล์ของเราแทนนะคะ ก็อาจจะไม่ได้ตรงบีบมากเนาะ ขอแบบ adapt นิดนึงนะทุกคน ไม่งั้นมันจะซ้ำซากเกินไป เดี๋ยวมันจะคล้ายกันเกินโอเค ตรงเข็มขัดต้องเป็นสีแดงนะคะ เออ ในส่วนของสีเราก็จะเลือกแบบให้มันเป็นแบบตรงคอนเซปต์นิดนึงประมาณนี้ แล้วก็เสื้อตัวนี้นะคะ ได้ไหมได้ไหม โอ้ยไม่เห็นเข็มขัดเลยแฮะ ไม่เอาไม่เอาไม่เอา คือเราอะแบบว่าอยากให้มันดูแบบดูสวยสวยด้วย แล้วก็ไม่เหมือนเดิมด้วย งงไหมเออ งงไหมโอเค แขนอันนี้ เอ๊ะใส่ อุ้ย อันนี้ได้อยู่นะเนี่ย อันนี้ได้อยู่ อันนี้ได้อยู่ เดรสตัวนี้ได้อยู่นะคะ เลิศ แต่ว่าแขนเดรสตัวเนี้ยมันแบบว่าต่ำไปหน่อย เดี๋ยวเราจะไปเลือกแขนแบบว่าพองๆนะคะ อุ้ย อันนี้ได้ไหมอุ้ย อันนี้ได้อยู่ อันนี้ได้อยู่ นี่ โอ้ยสวยนะ ว่าไม่ได้ สวยอยู่เด้อ แล้วตรงมุมมุมนี้เราจะเลือกเป็นสีแดงแบบนี้นะคะ เพื่อให้มันแบบว่าเข้าลุค เออ แล้วก็ อุ๊ย อันนี้ดีไหม อุ๊ย อันนี้ไม่ดีอ่ะ มันบังเข็มขัดอ่ะ เสียดายตรงที่มันบังเข็มขัดเนี่ยแหละ <coughs> เสียงดิฉัน เสียงดิฉันไปหมดแล้ว โอเค แล้วเราก็จะเลือกเป็นแขนยาวแบบนี้เลยนะคะ แล้วก็ตรงมุมเนี่ยเลือกเป็นสีแดงดีแบบ อู้ โอ้ สวยเด้อ สวยอยู่เด้อ แต่ว่า เอ่อ เดี๋ยว เดี๋ยว เดี๋ยวเราขอปรับเป็นแดงแบบเข้มหน่อยดีปะ หรือว่าแดงนี้ดีอะ คือเราอยากให้มันเป็นแดงเข้ม แต่คือตรงเข็มขัดมันแบบแอบสว่างอะ เดี๋ยว เดี๋ยวเราลองปรับดู แบบนี้ได้ไหม แล้วก็เดี๋ยวปรับสีแดงอันนี้ให้มัน อ๋อ ได้แล้ว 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 เราก็ปรับเข็มขัดให้มันเข้มขึ้นไปเลยแบบนี้นะคะ เลิศเลิศปังปังไป โอ้ สวยอยู่นะ มันก็เนี่ยเป็นนิทานพื้นบ้านได้อยู่ปะ เพราะว่าแบบความเป็นญี่ปุ่น ความเป็นกิโมโนอะไรอย่างเงี้ย มันดูเป็นนิทานนะแบบ เอ้ย ทุย มันดูเป็นนิทานพื้นบ้าน โอเค อันนี้ชุดนี้ไม่ได้นะคะ ไม่ใส่ ขออภัยจริงๆทุกคน คือแบบช่วงนี้คือแบบไม่หายสักทีอ่ะ เป็นมาหลายอาทิตย์แล้วนะ คือแบบตอนนี้คือไข้ คือแบบอาการป่วยอะไรอย่างเงี้ย คือมันหายหมดแล้ว เหลือแค่แบบคอเนี่ยแหละที่ยังมีเสลดอยู่ แล้วก็แบบหวัดลงคออะไรก็ไม่รู้เจ็บคอ มีเสลดไอ โอ้ย หนักหนานะคะ อุ๊ย อันนี้ได้อยู่นะ ใส่ตัวนี้ทับได้อยู่ไหมทุกคน ได้อยู่ คือเราไม่อยากให้ตรงหน้าอกเขาแบบโป๊เกินไปอ่ะ ก็จะได้เป็นลุคประมาณนี้ โอเค เดี๋ยวเรามาทำผมให้ทันจิโร่กันดีกว่านะคะ ทันจิโร่เขาก็จะแบบผมสีดำเนาะ แล้วก็ก้าวขึ้นไปแบบนี้เลยนะคะ เออ ได้อยู่ ได้อยู่ ได้อยู่ไหม อ่า เราจะเพิ่มอันนี้ให้น้องหน่อยนะคะ เนื่องจากน้องแบบว่า อ่า เป็นผู้ชายอะเนาะ ผมเยอะอะไรอย่างงี้ เออ มา มา ในส่วนของการแต่งหน้านะคะ นิทานพื้นบ้านเนี่ยก็ อ่า ตรงคอนเซปต์เลยค่ะ หน้าขาวๆไปเลย เป็นแบบว่าญี่ปุ่นสมัยก่อนอะไรอย่างงี้ ในช่วงยุค อ่า ไม่อยากพูดเพราะว่าอะไร <laughs> เพราะว่าไม่มีความรู้นะคะ <laughs> พูดไปเดี๋ยวผิด โอเค เราก็จะเลือกเป็นปากสีแบบว่าแดงๆ สดๆ แบบนี้ไปเลยนะคะ นี่นี่นี่เอา ว้า อันนี้มันก็ใหญ่เกินนะคะ เอาประมาณนี้ละกัน เมื่อกี้น่าจะแบบบวมฟิลเลอร์นิดนึง โอ้ ยังไม่ยุบนะคะ เพิ่งฉีดมา อุ๊ย ตาแบบสะพรึงมากเลยอะ เอาเป็นอันไหนดีอะทุกคน <laughs> นี่คือเราแต่งเป็นทันจิโร่จริงหรือเปล่า <laughs> เออ แต่งเป็นทันจิโร่จริงๆทุกคน เออ ทุกคนแบบว่าเข้ามาจากปกเนาะ เข้ามาดูดีๆ เอาตกใจ <laughs> นี่พี่แต่งเป็นทันจิโร่จริงๆเหรอคะ หรือว่ายังไง โอ้ มาใส่แบบเวฮาซะแล้วอะ โอเค รองเท้าก็เลือกคู่เดียวกันหมดเลยนะคะ เพราะมันดูแบบเป็นญี่ปุ่นที่สุดแล้วอะคู่เนี่ยทุกคน มันดูเป็นเกียร์อะ เออ เกียร์นี่มันของจีนหรือของญี่ปุ่นนะ ไม่แน่ใจ คือตอนนี้เราอยากใส่ร่มแต่มันเหลือเวลาอีกแค่สิบห้าวิ เอาไงดีทุกคนใส่ไหมใส่แล้วกันนะ อ่า เดี๋ยว เดี๋ยว เดี๋ยวปรับเป็นลายไม่ได้ด้วย ปรับเป็นลายไม่ได้ด้วย โอเค โอเค เอาเป็นสีเขียว สี อ่า หล่น หล่น อ้า เหลืออีกหกวิ สีเขียว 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 แล้วก็เดี๋ยวเหลืออีกสอง โอ้ my god เกือบไม่ทัน โอเคค่ะ คนแรก อู้ อันนี้คือลุคของแบบออกฮาวายไหม หรือว่ายังไงอะ คือ อ่า อาจจะเป็นนิทานพื้นบ้านแบบ อ่า ทะเล โอเค ให้สามดาวค่ะ <laughs> ข้าเจ้าเป็นสาวเชียงใหม่ ไม่ใช่ แต่งเป็นญี่ปุ่นเด้อ <laughs> ข้าเจ้าเป็นสาวเชียงใหม่เฉย เออ เดี๋ยวนะ เดี๋ยว คนนี้ดูเหมือนว่าจะแต่งยังไม่เสร็จนะคะเนี่ย โอ้โห สวยไม่เสร็จ และผู้ชนะนั่นก็คือ ที่สาม โอเคค่ะทุกคนเป็นยังไงกันบ้างเอ่ยชอบกันไหมคะ ถ้าชอบเนี่ยอย่าลืมกดไลค์ให้กันแล้วก็กดติดตามให้กันด้วยนะสำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อน บ๊ายบายค่ะ อย่าลืมคอมเมนต์นะ